ผู้หญิงที่มีสามีและอยากประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ คุณสำเร็จได้แน่นอน ถ้าคุณทำสิ่งนี้และดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะไม่มีใครพูดเรื่องนี้มาก่อนค่ะสำหรับผู้หญิงที่มีสามีและอยากขายออนไลน์ให้ปังชีวิตขาขึ้นตลอดกาล คุณต้องทำสิ่งนี้ค่ะ ก็คือการลบภาพในอดีต ลบเรื่องเก่าๆในอดีต ลบเรื่องเดิมๆที่เคยผ่านมา อดีตที่ผ่านมาสามีบางคนเคยเห็นภรรยาของตัวเองนะคะทำธุรกิจมาหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสักอย่าง และปัจจุบันนะคะ มีคนออกมาทำธุรกิจออนไลน์มากมาย ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ออกมาทำช่อง TikTok มากมาย มีทั้งคนสำเร็จและก็ไม่สำเร็จ และภรรยาของเขาก็ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาทำช่อง TikTok เช่นเดียวกัน สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาจะไม่ได้ขัดขวางในสิ่งที่ภรรยาทำแต่ภาพความทรงจำของเขายังมีอยู่ ภาพที่เขาเคยเห็นความรู้สึกที่เขาเคยเห็นว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมาภรรยาของเขาไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จสักอย่าง เขาก็จะเอาภาพอดีตนั้นมาตัดสินภรรยาในปัจจุบันว่าอ่ะฉันจะลองดูว่าจะทำไปได้อีกสักกี่น้ำเดี๋ยวก็เหมือนเดิม นั่นคือความรู้สึกในใจ ดังนั้นคุณภรรยานะคะ ผู้หญิงที่มีสามีนะคะ คุณจะต้องทำให้สามีของคุณนะคะ ลบภาพเดิมๆในอดีตออกไปค่ะ สื่อสารกับเขาให้ชัดเจนให้เขาเห็นคุณในปัจจุบัน อย่าปล่อยให้เขาเอาอดีตของคุณนะคะ มาฉุดรั้งอนาคตของคุณเด็ดขาดค่ะ ดังนั้นนะคะที่มีคู่ชีวิตมีสามีแล้วนะคะ การที่เรานะคะมีคู่ชีวิตเราไม่ใช่ตัวคนเดียวนะคะ พลังงานของเราเต็มเปี่ยมเหลือล้นก็จริงค่ะ แต่ถ้าหากคู่ชีวิตของเรานะคะ ที่เป็นสามีของเราไม่ได้ support เราด้วยความจริงใจนะคะ เราจะต้องทำให้คู่ของเรานะคะ support เราด้วยความจริงใจ เพื่อที่เราจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านและเป็นชีวิตที่ขาขึ้นตลอดกาลค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามและกดแชร์กันออกไปด้วยนะคะ